เบส คำสิงห์ควงแขนหนุ่มหล่อไปงานแต่ง คนนี้แหละที่เมย์ พิชญ์นาฏออกปากเชียร์ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานแต่งสุดอลังการสำหรับนางร้ายหน้าสวย เมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร เจ้าของแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รัก และไฮโซบิ๊ก อัครวัฒน์ คงสิริการ ทายาทนักธุรกิจ ที่ทั้งสองคนได้ถือฤกษ์งามยามดี เข้าพิธีวิวาห์ใหญ่ในวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปีซึ่งภายในงานวิวาห์ของสาวเมย์เจ้าของแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักและไฮโซบิ๊ก ก็มีเหล่าคนบันเทิงมากมาย ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่บ่าวสาวเป็นจำนวนมาก รวมถึงเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ที่ได้ควงแขนหนุ่มสุดหล่ออย่างแพททริค ปวริศ หรือที่ใครหลายคนรู้จักกันในนามแพททริค SPD ไปงานแต่งด้วย โดยทางด้านสาวเบสก็ได้ออกมาโพสต์ยินดีกับคู่บ่าวสาวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแนบแชทของสาวเมย์ที่พูดคุยชวนไปงานแต่งโดยระบุว่า และอยากจะบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพทริกนะ ชวนมางานด้วยนะ งานนี้สาวเบสถึงกับบอกว่า ชวนมาแล้วนะคะพี่เมย์ ดีใจด้วยนะคะพี่เมย์ สวยมาก